บ้างพายุนั่นเองนะคะ ล่าสุดตอนนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย แล้วก็ดินโคลนถล่มนะคะ หรือว่าศูนย์ สปช. นะคะ เขาได้ออกมาเตือนนะคะ 11 จังหวัดท้ายเขื่อนเจ้าพระยา เตรียมรับมือน้ำสูงขึ้น 30-50 เซนติเมตร หลังนะคะ 26 ตุลาคมนี้สถานการณ์น้ำก็จะลดลงนะคะ ย้ำว่านะคะ ย้ำแบบนี้ค่ะ พายุจ่ามีไม่กระทบไทยโดยตรง แต่ก็จะส่งผลเรื่องของฝนตกลมแรงทางภาคอีสานบางพื้นที่นะคะ แต่ว่าทางภาคเหนือล่ะ ทางภาคเหนือที่เชียงรายก็ยังเดินหน้าต่อเรื่องของการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ทาง ปภ. เองก็เร่งรัดเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ โดยทางด้านที่ปรึกษานะคะของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย นายจิรายุส ห่วงทรัพย์ค่ะ โดยได้มีการพูดถึงค่ะเรื่องปริมาณฝนที่ตกเหนือเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนมีการเพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ที่ 2,116 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งล่าสุดเองค่ะ ทาง สปช. เองจึงได้มีการปรับนะคะ การระบายน้ำอยู่ที่ 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อาจจะมีการส่งผลให้ 11 จังหวัดค่ะ ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ระดับน้ำเนี่ยจะมีการสูงขึ้นนะคะ ประมาณ 30-50 เซนติเมตรด้วยกัน ซึ่งทางกรมชลประทานก็มีการออกมาแจ้งเตือน เพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะได้เฝ้าระวัง รวมถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะ ซึ่งพายุโซนร้อนจ่ามีก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะคะ จากนั้นก็จะเคลื่อนไปยังประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ ก่อนที่จะวนกลับไปในประเทศจีนนะคะ ทางทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทย แต่อาจส่งผลให้ประเทศไทยมีเมฆเพิ่มขึ้น มีฝนบางพื้นที่กลับมีลมแรง โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ของภาคอีสาน แล้วก็ที่อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธรนะคะ ซึ่งต้องติดตามพายุลูกดังกล่าวด้วย เนื่องจากว่าทิศทางยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ แต่เบื้องต้นก็ไม่ค่อยจะได้รับผลกระทบ แต่ว่ามันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของเรื่องของสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานบ้านเรา อุบล อำนาจ ยโส แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อาจจะมีเมฆเพิ่มขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ต้องช่วยกันสังเกตแล้วก็เฝ้าตามกันดู
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิตด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวที่อาจจะเป็นข้าวที่มันให้ผลผลิตก่อนแบบนี้นะคะ ก็ต้องติดตามนะคะ พี่น้องเกษตรกรเรื่องของฝนฟ้านั่นเองค่ะ
ค่ะ จากพายุนะคะ มาดูที่